สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้ของดีของหลวงปู่หง ของดีราคาเบามาให้ชมกันนะ ของดีราคาเบาๆกันนะครับ เป็นเหรียญพุทธยันตีปีห้าห้า เหรียญพญานาคคู่ของหลวงปู่หงนะครับ เหรียญพุทธยันตีปีห้าห้า เหรียญพญานาคคู่ของหลวงปู่หง ใครยังไม่มีบูชารีบติดต่อมา ไปเก็บได้นะครับ ปีห้าห้านะครับ เป็นปีห้าห้า ของหลวงปู่ กล้องผมไม่โฟกัสเลย ใครอยากได้อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ นี่ผมมีผมมีพอมีแบ่งปันอยู่ครับ มีประมาณสิบกว่าเหรียญ ของดีราคาเบานะครับ ของดีราคาเบา เป็นเหรียญพุทธยันตีปีห้าห้านะครับ ใครสนใจอยากแบ่งไปบูชาก็ ทัก ไอ ดี ไลน์ ได้ M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โอเคครับผม